อ่าเรื่องสบตาเราต้องไปจีบลูกให้ติดก่อนไปเล่นกับเขาให้สนุกก่อนนะคะ ในระหว่างการเล่นนี่อย่าลืม อย่าลืมเปิดโอกาสให้ลูกพูดนะ เปิดโอกาสให้ลูกพูดอย่างเช่นนะคะ ถ้าถ้าเกมที่เกมที่มันจะต้องแบบ ใช้สมาธิ สนใจจริงๆอ่ะเขายังโฟกัสไม่ได้หรอกเขาจะได้ประมาณเล่นไล่จับจักกะจีกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคะแต่อย่าลืมเปิดโอกาสให้ลูกพูดเปิดโอกาสให้ลูก โต้ตอบกับเราบ้างนะคะเช่น อ๋อจะเอาอะไร จะเอาอะไรอ่ะอ่ะ บอลมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะบอลมาแล้วสมมุติว่าเล่นโยนบอลแบบสนุกสนานกันแล้วนะคะเขาสนใจเล่นรอบกลับไปกลับมาได้หลายรอบแล้วสนุกอยากเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบหยุดนิดนึงพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังนะคะเย่เย่อะไรอย่างเงี้ยแบบคำง่ายๆก่อนก็ได้นะคะว้าวไปแล้วนะเตรียมตัว หนึ่งสองสามไป นะแบบนี้ก็ได้หรือว่าเอาอีกไหม เอาอีกไหม อะไรอย่างเงี้ย เอาอีกไหม เอาอีกไหมถามเขาดูนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้เขา ตอบเราบ้างนะคะแล้วเราก็หยุดเป็นช่วงๆนิดนึงก่อนอื่นก็ต้องเล่นให้เขาสนุกสนใจจดจ่ออยากเล่นอีกเนาะ